บ พวกเรา Make It Right Season สอง ครับ ผมบูมครับ
พีคครับ
โอมครับ
เต้ยครับ
วันนี้นะครับ DragonNest จับมือกับ Make It Right Season สอง ร่วมทำแคมเปญ
ดี เอ็น คู่จิ้นฟินยามเช้าครับ
สำหรับแฟนๆ คนไหนนะครับที่อยากรู้ว่าคู่จิ้นคู่ไหนเนี่ยจะได้หัวใจของนักรบมังกรนะครับ ระหว่างคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง
งานนี้ติดเรท อาร์ กันเลยทีเดียวครับ
คนที่เข้าร่วมนะครับ กิจกรรม ดี เอ็น คู่จิ้นฟินยามเช้านะครับ สามารถรับของรางวัลได้สี่แบบเลยนะครับผม
พร้อมของรางวัลจาก DragonNest อีก ยี่สิบ กว่ารางวัลเลยนะครับ
และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับแฟนๆ DragonNest นะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ สามารถมาร่วมกิจกรรมไลฟ์กับพวกเราวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ครับ
สำหรับใครที่อยากเข้าร่วมงานนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปลงทะเบียนได้ที่ Facebook Fanpage ของ DragonNest เลยนะครับ
เท่านี้นะครับ ทุกคนก็สามารถมีสิทธิ์มาเจอเราได้แล้วครับผม
แต่จำนวนจำกัดนะครับ เพียง ยี่สิบ ท่านเท่านั้นเอง งานเนี้ยต้องรีบกันหน่อยนะครับ
แล้วมาเจอกับพวกเราทั้ง สี่ คนได้นะครับ ที่งาน DragonNest New Server นะครับ
ยกระดับความมันพร้อมกันอัพใหม่หมดนะครับ